ศาสตร์ดูไบก็ได้ครับเอาง่ายดีนะครับคือยุทธศาสตร์ดูไบเนี่ยนะครับทำหลายๆอย่างอันเดียวกันเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้เขาก็ได้กดดันเหมือนกันเขาก็ได้กดดันศาลรัฐธรรมนูญนะเขาไม่ใช่เขาไม่ทำนะผมรู้ว่าเขาต้องทำแน่นอน
ครับ ครับ
นะคือแต่เนื่องจากว่า
ทั้งทางตรงทางอ้อมทางลับครับ
ครับแต่ว่าเนื่องจากว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ มันเป็นอุดมการณ์ของแต่ละท่านอยู่แล้วนะครับที่ท่านได้ถูกกลั่นกรองมานะครับเป็นคือการกรองโดยชีวิตของตัวท่านเองจนทั้งขั้นสุดท้ายก็กลั่นกรองโดยพระมหากษัตริย์ที่ได้ ลง พระปรมาภิไธยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งขึ้นมานะครับได้รับการ
ครับ
เรียกว่ากลั่นกรองมาแล้วนะครับจนกระทั่งไม่มีอะไรไปทำให้ท่านเนี่ยนะครับสะเทือนได้นะครับผมต้องพูดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับถ้าท่านจะสะเทือนหรือไงผมไม่ทราบหรอกแต่ว่าตอนนี้ผมยังยึดมั่นใน ขบวนการตุลาการของทั้งศาลรัฐธรรมนูญนะครับและศาลอื่นๆด้วยนะครับว่าท่านเนี่ยยังมีความเข้มแข็งที่จะมองภาพของประเทศไทยเนี่ยให้มีความมั่นคงสถาพรด้วยกระบวนการยุติธรรมที่ที่ปกป้องนะครับ ปกป้องประชาชนปกป้องความสงบสุขนะครับให้เกิดขึ้นกับประชาชนนะครับตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเนื่องจากว่า อำนาจที่ มีอยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะที่ให้ท่านเนี่ยเป็นตัวตรวจสอบนะครับแล้วสร้างความ คือตรวจสอบอะไรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ โดยวิถีทางของรัฐธรรมนูญ ซึ่งนะครับซึ่งเนี่ยเป็นหน้าที่นะครับเก้าประการเนี่ยของศาลรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ว่าจะต้อง คือพูดง่ายว่าจะต้องวิเคราะห์นะครับการกระทำของ รัฐบาล
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับการปกครองบริหาร
ครับ
ครับโดยใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็น แม่บทถูกไหมครับถึงได้เรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญถูกไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าให้ชะลอนะครับเพื่อ ลดลดแรงกดดันก่อนนะครับแรงกดดันก่อนนะให้ประชาชนเนี่ยได้มีเวลาศึกษามากขึ้นสองให้สภาตั้งตัวก่อนแล้วก็สภาไปศึกษาว่าอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญมีไหมทำไมอำนาจทำไมศาลรัฐธรรมนูญถึงได้ทำอย่างนี้
ครับ ครับ
นะครับว่ามันมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงนะครับแต่ตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่า ตั้งแต่ตัวทักษิณเองเลยทักษิณโดดเข้ามาเลยว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอยู่ภายใต้ การบงการของอำมาตย์
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทักษิณคิดไปเองหรือเปล่านะครับทักษิณคิดไปเองเพราะว่าทักษิณเองเนี่ยมีประสบการณ์กับ
ครับ
ศาลทั้งศาลรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ศาล ฎีกานะครับว่าด้วยคดีอาญานักการเมืองถูกไหมครับก็โดน คือพูดง่ายว่า เขาไม่ได้ตั้งอ่ะถ้าเขาตั้งก็คงไม่มีปัญหาอะไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาไม่ได้ตั้งนะครับเขาก็เลยโทษนะครับ
ครับ ครับ
พระเจ้าอยู่หัวที่เป็นพระองค์ทรงเป็นคนแต่งตั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็มีกระบวนการขององคมนตรีก็เลย
ครับ
มาเหมาว่าเป็นภายใต้ อำมาตย์นะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะฮะ
ในการที่ทักษิณเนี่ยให้ อนาธิปไตยทั้งในและนอกสภาดับเครื่องชนเนี่ย ตกลงแล้วถ้าดับเครื่องชนไปโดยที่ไม่ยอมหยุดยอมยั้งแล้วก็จะชนไปอย่างเนี้ย ตกลงแล้วประเทศไทยจะเป็นไงครับ
ก็ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับดับเครื่องชนประเทศไทยนะครับคือการฆาตกรรมประเทศไทยอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
เราเองก็ต้องร่วมมือกันนะครับป้องกันไม่ให้ใครมาฆาตกรรมเราอ่ะถูกไหมครับเราก็ต้องป้องกันตัวแล้วนะครับว่าณตรงนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยท่านจะพึ่งใคร
ครับ
ท่านพึ่งทักษิณได้หรือเปล่า ผมถามเลยนะครับท่านพึ่งทักษิณได้หรือเปล่านะครับแต่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับศาลปกครองเนี่ยนะครับหรือศาลอื่นๆเนี่ยมีไว้ให้ประชาชนเป็นที่พึ่งในขบวนการตุลาการยุติธรรมนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็ดูว่านักการเมืองเนี่ยไม่ข่มเหงรังแกประชาชนด้วยอ้างรัฐธรรมนูญหรือตีความรัฐธรรมนูญผิดๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ครับ ครับ ครับ
เราจะต้องป้องกันไม่ให้ถูกฆาตกรรมครับ
ทีนี้การการที่จะไปดับเครื่องชนเนี่ยก็มีลักษณะที่เห็นชัดคือมีการวางเงื่อนไขในเชิงข่มขู่
ครับ
ข่มขู่ตุลาการศาล
ครับ
ข่มขู่ประชาชนที่จะออกมาคัดค้านโดยใช้ม็อบชนม็อบ
ครับ
ข่มขู่โดยการที่จะบอกว่าอะไรจะเกิดก็ช่างแม่มันเนี่ย
ถูกต้องครับคือตอนนี้เนี่ย
ฝ่ายฝ่ายที่เป็นวันนี้มีมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญประธาน ศาลรัฐธรรมนูญท่านวสันต์สร้อยพิสุทธิ์เนี่ย
ครับ
ท่านได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวในประเด็นหนึ่งน่าสนใจมากประเด็นที่ว่า ผู้สื่อข่าวได้ถามว่าถ้าคนที่จะดำเนินการเขาไม่ยอมฟัง
ครับ
แล้วเขาจะกดดันศาลมีการวางระเบิดมีการยิงระเบิดจะทำยังไง ประธานศาลถามว่า ตกลง จะมีการใช้อำนาจนอกระบบใช่ไหม
ครับ
แล้วท่านก็ตอบว่าถ้าเขาจะทำมันก็เป็นสิ่งที่เขาจะทำมันห้ามไม่ได้
ครับ
ฝ่ายความมั่นคงทำยังไงครับ
คือณตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็คิดว่า ความมั่นคงเนี่ย ครับอยู่ในมือของรัฐ
ครับ
ครับอยู่ในมือของรัฐบาล ปูแดงเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
ครับ
นางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับจะ ใช้วิจารณญาณในฐานะเป็นคนไทย นะครับด้วยหรือเปล่าที่จะต้องดูแลสิ่งเหล่านี้นะครับ
ครับ
เพราะว่ากรรมมีจริงนะครับ ท่านอย่าได้ ประมาทต่อสิ่งเหล่านี้นะครับ ผมก็บอกเลยว่ากรรมมีจริงแล้วถ้า ใครก็ตามที่ได้กระทำการเช่นนี้กรรมมันจะตามสนองอย่างรวดเร็วนะครับ เราก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับว่า การที่ใช้ความรุนแรง ฆ่าคนนะครับในสุดแล้ว ท่านก็จะต้องรับกรรมนั้น
ครับ
นะครับด้วยวิธีทางทาง วิธีทางแบบ ทาง ทางพฤติกรรมนะครับเขาฝ่ายตรงข้ามเขาก็จ้างมือปืนมายิงคุณ
ครับ
นะครับหรือถ้า ฝ่ายอัยการ นะครับที่เป็นอัยการของรัฐเขาก็ฟ้องร้องคุณศาลก็ตัดสินคุณประหารชีวิตก็ดีจำคุกตลอดชีวิตก็ดี
ครับ
นั่นเป็นกรรมที่คุณต้องรับอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเผื่อว่าจะมีขบวนการทำร้ายนะครับ ขบวนการทำร้าย นะฮะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนี่ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับคงจะมีความเลวร้าย สูงสุดนะครับไม่แตกต่างกับประเทศที่ด้อยพัฒนามากมายมหาศาลในผมไม่อยากจะกล่าวนะครับว่ามันมีอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ
ครับ
แต่ตรงนี้นะครับก็เลยจะต้องบอกว่านะครับในตำรวจนะครับในตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดูแลความปลอดภัยนะครับ เป็นหน้าที่ของท่านเลยนะครับที่จะต้องดูแลความปลอดภัยให้ ผู้พิพากษาทุกศาลนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็ดีศาลปกครองก็ดีศาลอาญาศาลอะไรฐานทั้งหมดเนี่ยนะครับที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
นะครับให้ได้รับความปลอดภัยนะครับมิฉะนั้นแล้วผมบอกได้เลยว่ามันเกิดมิคสัญญีแน่นอนครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าทุกคนก็จะต้องติดอาวุธนะครับแล้วก็จะต้องคือในสุดแล้วประเทศไทยก็จะกลับไปเป็นยุคคาวบอยนะครับในยุค ศตวรรษที่สิบต้นต้นศตวรรษที่สิบเก้าในสหรัฐที่สามารถจะดวลปืนกันได้ครับ
ครับ
คือใครชักปืนเร็วก็ สามารถฆ่าคนนั้นได้นะครับถ้ายิงตรงหน้าผู้รักษาก็เอาเป็นการต่อสู้อย่างถูกต้องยุติธรรมประเทศไทยก็คงอาจจะมีลักษณะเช่นนั้นนะครับเพราะว่า ในสุดทุกคนก็พกอาวุธขึ้นมานะครับแล้วก็ยิงกันนะครับ คือตรงนี้เนี่ยผมเพียงแต่ไม่ได้ยุยงส่งเสริมอะไรผมเพียงแต่วิเคราะห์นะครับคือวิเคราะห์สิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ซึ่งผมก็บอกแล้วไงบอกว่าผมยกตัวอย่างอย่างในสหรัฐเนี่ยนะครับเพราะว่า กฎหมายเนี่ยมันเอื้อไม่ถึงเมื่อกฎหมายเอื้อไม่ถึงในบางกรณีเนี่ยประชาชนก็ต้องตัดสินด้วยวิธีการของตัวเองก็เช่นใช้อาวุธมาดวลกันเลยนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขนะครับเรื่อยๆนะกฎหมายในสหรัฐก็แก้ไขจนกระทั่งการดวลนั้นก็หายไปเพราะการดวลนี่มันเกิดขึ้นในยุคศตวรรษที่สิบเจ็ดมาจากยุโรปอยู่แล้วครับคือการท้ากันด้วยถุงมือตบหน้าด้วยถุงมือก็คือการท้าดวลด้วยดาบนะครับแต่ในสหรัฐนี่ก็
ถ้า ครับ
ชักปืนยิงกันนะครับ
ถ้าจะให้ประเทศไทยรอดแล้วก็มีความสงบสุขพี่น้องประชาชนจะสบายใจขึ้น ท่านว่าวันนี้เงื่อนไขมันน่าจะอยู่ตรงไหนครับ
คือเงื่อนไขก็คือตรงที่ว่า รัฐบาลนะครับประกอบแรกเลยรัฐบาลก่อนตัวรัฐบาลครม.นะครับตัว นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเลยนะครับจะต้องมีจรรยาบรรณนะครับจะต้องมี จะต้องมีความ รู้สึกนะครับผิดชอบ ครับในฐานะเป็นผู้ปกครองประเทศนะครับ
ครับ
มิฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ท่านเองจะต้องรับกรรมในฐานะที่เมื่อรับผิดชอบมาแล้วเกิดนะครับความวุ่นวายถึงขั้น ครับสงครามกลางเมืองย่อย มีผู้คนล้มตายนะครับ ในฐานะเป็นรัฐมนตรีนะท่านจะต้องเป็นผู้หนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยที่นะครับ ในยุคที่ท่านบริหารประเทศนั้นนะ ด้วยเงื่อนไขที่ท่านสามารถที่จะยุติได้ด้วยอำนาจรัฐเลยท่านสามารถยุติได้หมดอะนะครับถ้าท่านไม่ทำท่านก็จะรับกรรมเองนะครับ
ครับ ท่านคิดว่าสภาจะหยุดไหมครับ
ผมคิดว่า คือสภาเนี่ยนะครับสภาเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับตอนเนี้ยนะครับนายกเลยนายกบอกหยุดนะครับ
ก็หยุด
ก็ต้องหยุดนะครับ
ครับ
ก็ต้องหยุดนะครับ
เพราะฉะนั้นเงื่อนไขสำคัญเริ่มกลับไปอยู่ที่นายกต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง
เพราะว่า ถูกต้องครับ
เพื่อชาติบ้านเมือง
ครับตรงนี้
นอกเหนือจากที่ประชาชนนับทำหน้าที่ตุลาการทำหน้าที่ผู้ที่คุมอำนาจการบริหารราชการแผ่นดินก็ต้องทำหน้าที่ด้วย
คือ พี่ชายตัวเองเนี่ยก็ยุบสภามาแล้วทั้งๆที่ควรจะลาออกถูกไหมครับแต่กลัวว่าอำนาจตกไปกับคนอื่นควบคุมไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยยุบสภาแล้วเสี่ยงเลือกตั้งใหม่นะครับ
ครับ ครับ
ก็พี่ชายก็เคยทำให้ดูแล้วนะครับคือมันเกิดเดดล็อกขึ้นมาเนี่ยนะฮะ แล้วแต่คราวนี้ว่าคือถ้าเผื่อว่าพี่ชายบอกว่าช่างแม่มันนะครับน้องสาวก็ต้องเอาช่างแม่มันเนี่ยมาคิดแล้วว่า คุณเนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะต้องช่างแม่มันนะเพราะคุณมีอำนาจรัฐตามที่ประชาชน
ครับ
นะครับบางส่วนได้เลือกขึ้นคุณไป
ครับ
ถึงแม้บางส่วนไม่ได้เลือกคุณขึ้นไปก็ตามแต่ว่าเราอยู่ในระบอบการปกครองอันเดียวกันเราอยู่ในพื้นแผ่นดินเดียวกัน
ครับ
นะครับเราก็มี วัฒนธรรมประวัติศาสตร์อันเดียวกันนะครับผมก็เลยอยากจะฝากนายกนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าให้คิดดีๆนะครับท่านมีอำนาจรัฐอยู่ในมือเนี่ยท่านสามารถจะยุติอะไรได้หลายๆอย่างนะครับอย่าให้มันบานปลายเพราะว่าประชาชนเนี่ย ที่เขาเห็นพฤติกรรมนะครับของนักการเมืองนะครับในอุ้งมือของท่านเนี่ยนะครับได้ประพฤติปฏิบัตินะครับอย่าง ไม่มีจริยธรรม
ครับ
ครับแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตาม คันลองของความต้องการของพี่ชายตัวเองเนี่ยนะครับ ผมว่าตรงนี้ อย่าตามใจพี่ชายของท่านเลยครับได้ใช้วิจารณญาณที่ตัวของท่านเองนะครับประวัติศาสตร์ก็อาจจะจารึก นะครับในส่วนที่ดีของท่านลบล้างความเชยก็ดี นะครับความอะไรล่ะความรู้น้อยของท่านก็ดีนะครับไปจาก
ครับ
ประวัติศาสตร์การเมืองไทยเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับ ตัวท่านเองเนี่ยนะครับก็จะมีประวัติศาสตร์ว่าเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะครับ นะครับ
ครับ
เป็นเหมือนเด็กน้อยที่เข้ามานั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีพูดบางอย่างก็ผิดนะครับจนกระทั่งต้องติวเข้มนะฮะซึ่งตรงนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับผู้นำนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นแม้ว่านายกรัฐมนตรีเป็นคนที่คนไทยไม่คาดหวังแต่ภาระหน้าที่ในการที่จะทำให้บ้านเมืองผ่านพ้นไปด้วยดีก็ไม่อาจจะหนีจากความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรี ไปได้หากนายกรัฐมนตรีไม่ทำหน้าที่ก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องต้องเข้ามาทำหน้าที่อย่างจริงจังช่วงหน้าท่านมีความเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นก็สู่รายการนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพุธกับผู้ทรงคุณวุฒิท่านพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีนะครับกับการวิเคราะห์เรื่องยุทธศาสตร์ดูไบที่มาถึงจุดที่ดับเครื่องชน พี่น้องมีความเห็นอย่างไรยุทธศาสตร์นี้จะชนะหรือไม่หรือประเทศไทยจะชนะหรือไม่นายกรัฐมนตรีที่มีหน้าที่ในการต้องดูแลสถานการณ์จะพยายามดำเนินการให้ประเทศไทยเข้าสู่ภาวะการนองเลือดหรือจะทำให้ประเทศไทยออกจากภาวะความขัดแย้ง สิ่งเหล่านี้ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการได้นะครับที่ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ แล้วก็สามารถฝากประเด็นได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ห้า นะครับ และท่านสามารถที่จะรับทราบข่าวสารแจ้งข่าวสารไปยังพี่น้องประชาชนที่ได้รับข่าวสารนี้นะครับว่าพรุ่งนี้เจอกันที่หน้าสถานทูตจีนเวลา สิบนาฬิกานะครับกับการยื่นหนังสือขอร้องให้ทางจีนขับไล่ผู้ร้ายหนีคดีให้ออกจากประเทศจีนเพื่อรักษาสัมพันธภาพไทยจีนเนื่องจากบุคคลนี้ได้วางยุทธศาสตร์ในการที่จะทำให้ประเทศไทยได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ฝากแจ้งข่าวถึงพี่น้องทุกคนนะครับในวันพรุ่งนี้ที่หน้าสถานทูตจีน สายแรกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านได้เลิกหมื่นนาอาน
ครับ
ท่านพลอากาศโทวัชระฤทธาคณี สวัสดีคุณยายประมวลและท่านผู้ชมด้วยนะครับ ย้อนอดีตไปเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
ครับ
สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่เก้าแห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ ช่วงเวลานั้นทรงมีพระชนมายุเพียงสิบเก้าพรรษา เมื่อเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติแล้ว เสด็จทรงไปศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า วันที่พระองค์เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติณพระที่นั่งภัทรปีทะ พระองค์ทรงพระราชทานสัจจวาจา เป็นปฐมบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ครับ
ในบรโอกาสมหามงคลพระราชพิธี ฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ หกสิบหก ปี เก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ขอถวายพระพรชัยมงคลดังนี้ อศิรวาทราชราชันจอมชันฟ้า มิถุนาฟ้าพริ้งเพลิดประเสริฐผล เลิกก้าวนี้ศรีสิริภูมิพล ทรง